งานเต้นรำงั้นเหรอดีจังเลยอะอยากจะเข้าไปจัง เอ๊ะต้องทำไงล่ะอ๋อไปกันเลย
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนแอเรียลเธอจะไปไหนอ่ะไม่ได้นะเธอจะต้องมีขาเจ้าชายน่ะเป็นมนุษย์เธอน่ะเป็นนางเงือก เดี๋ยวพ่อจะช่วยลูกเองนะพ่ออยากให้ลูก happy นะมาเดี๋ยวพ่อจะเสกเวทมนต์
ถ้าอย่างนั้นมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นมนุษย์กัน ขอบคุณนะคะพ่อ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้อาบน้ำจืดแบบนี้ <laughs> อ๋อสบายจังเลย ฟองสบู่เหรอชอบจัง ถ้าอย่างนั้นก็ล้างตัวหน่อย ดีจังเลยอ่ะ <laughs> สุดยอด ต่อไปเลยก็คือล้างหน้ากันหน่อยนะ ไม่ห้ามมีสิวเด็ดขาด โอ้มาร์กหน้าด้วยสาหร่าย <laughs> ลบออกเลย เจ๋ง อ๋อเขายังชั่วแล้วนะ แล้วก็แปรงฟันให้สะอาด <laughs> ดีเลยใช่ไหมล่ะอ๋อใช่แล้ว อ๋อ <laughs> จักรจีจัง <laughs> โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อย ได้เวลาแต่งหน้าแล้วมั้ง เพื่อนของฉันคือใครอ่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A ต้องใช้รองพื้นแบบไหนกันนะ เอาดีจังเลยมาแต่งหน้ากัน นี่ได้เวลาเขียนคิ้วแล้วนะ ลิปสติกสีแดงดูดีจังเลย เขาใส่ลิปกลอสหน่อยจะได้ไหม ใส่อายไลเนอร์ด้วยนะ <laughs> แล้วก็อายแชโดว์ด้วย สวยเลย โอ้ดูดีมากๆเลยล่ะ <laughs> ใช่แล้วใส่ glitter แงอยู่แล้วต้องปัดมาสคาร่า อะไรยังขาดไปอ่ะ ใส่ glitter เข้าไปอีก ใช่แล้วขอเยอะๆเลย ทีนี้ก็ดูสวยมาก แล้วทรงผมล่ะ เอ๊ะนางเงือกใช้อันไหนดีนะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ B มาเป่าผมให้แห้งกัน แล้วก็แปรงตรงนี้ โอ้โหดูดีจัง แต่ใส่แบบนี้จะดีเหรอ อันนี้ ไม่โอนเลย อันนี้ก็ดูดีแต่ไม่ ส่วนอันนี้ก็ <laughs> ตลกเกิน ว้าวใช่เลย เย้ทีนี้ก็มาแต่งตัวกันได้แล้วล่ะ ผิวของฟาวเดอร์เป็นสีอะไรกัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B ขอดูชุดลุคที่หนึ่งหน่อย เอาไม่ฉันไม่ใช่ซินเดอเรลล่านะไม่เลย คือมันดูแปลกเกินไปอ่ะ แล้วลุคที่สามเนี่ย เฮ้ยดูดีนะเนี่ยแต่ว่าอันนี้ไม่โอ เอาขอดูลุคกันต่อไปหน่อย เฮ้ยฉันว่ามันดูดีมากเลยขอบใจนะ และก็ต้องทำเล็บกันต่อ เจ้าหญิงควรจะใส่อะไรดีนะ คำตอบก็คือข้อ A มาล้างมือกันก่อนเลย ฉันอยากจะได้อะไรที่มันดูดีหน่อยอะ ขอใส่กาวหน่อยนะทุกคน สีเขียวดีไหมนะ อ๋อไม่โอ สีม่วงแหละ ก็ดีแต่ว่ามันก็ไม่โออีกอะ สีฟ้าล่ะ ใช่ดูดีเลย ฉันเลยชอบแพทเทิร์นดีๆอะ โอ้โหดูดีจังเลยอะนะ เป็นเจ้าหญิงก็ต้องมีจิวเวลรี่ อันนี้ไม่ อันนี้ก็ไม่โอ ไม่อะ มงกุฎก็ดูดีนะ อ๋อดีจัง สวยจริงๆเลยนะเนี่ย ใส่สร้อยคอหน่อยแงอยู่แล้วมันเข้ากับชุดนี้ ฉันดูสวยจังเลย ฉันมาแล้ว เป็นไงบ้างล่ะ ฮะสวยจังเลยอะแอเรียล เธอเนี่ยดูดีมากๆเลยนะ
ฮะ ว้าวสวยจังเลยนะเนี่ย ไม่ทราบว่าคุณอยากจะไปเต้นรำกับผมหรือเปล่า
ได้เลยเพคะฝ่าบาท เจ้าชายฉันตื่นเต้นมาก เฮ้ยทุกคนขอบใจมากเลยนะที่ช่วยทำให้ลุควันนี้ดูดีมากๆเลยเลยจ้า ไว้เจอกันใหม่วันหลังมาเลือกชุดเล่นกันนะ